สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุบูชาหลวงพ่อกวยชุตินธโรกันนะครับ รายการแรกนะที่ผมจะมาเปิดแบ่งปันนะครับ รายการที่ 1นะจะเป็นพระผงขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยครับ รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับ ปี 2566 นะ ซึ่งการจัดสร้างนะก็นานๆครั้งจะจัดสร้างนะ ซึ่งจัดสร้างล่าสุดนะครับ ปี 39 และข้ามมาปี 66 เลยนะ มวลสารดีครับ มวลสารปี 39 ครับพี่ บางองค์นะครับ จะติดเกศาหลวงพ่อด้วยนะ ถ้าติดเกศาก็จะหาเล่นกันแรงนะครับ องค์นี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นหลังนะครับ ยันตุ๊กตานะครับ หรือว่ายันดวงแก้วสารพัดนึกนะครับ พุทธคุณนะครับ ทางด้านโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มหาเสน่ห์นะครับ มหาโชคลาภนะ ขุนแผนนะครับ สวยๆเลยนะครับ พระผงขุนแผนนะ องค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ 900 บาทรวมส่งนะ 900 บาทรวมส่งนะ พระผงขุนแผนนะครับ สวยๆเลยนะครับ มวลสารดีครับ น่าบูชาและน่าสะสมนะครับ สวยเลยนะครับ ต่อมานะ ก็จะเป็นพระผงขุนแผนเหมือนกันครับ แต่องค์นี้จะมีความพิเศษนะ จะมีเกศาหลวงพ่อครับ อยู่หนึ่งเส้นนะ องค์นี้นะจะมีเกศาหลวงพ่ออยู่หนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวผมพามารับชมกันนะครับ องค์นี้นะเปิดอยู่ 1,000 บาทรวมส่งนะ 1,000 บาทรวมส่งนะ เกศานะจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนตรงยันตุ๊กตาเลยครับพี่ เกศาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เกศาชัดเจนนะ ตรงนี้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ ตรงนี้นะครับจะมีเกศาหนึ่งเส้นนะครับ องค์นี้เปิด 1,000 บาทรวมส่งนะครับ โอเคครับ สวยๆเลยนะ มวลสารดีครับ มวลสารเก่าปี 39 นะ ตอนนี้ก็เห็นเล่นกันนะครับ ไปพันกว่าแล้วนะ ถ้ามีเกศาเยอะๆนะครับ พันกว่าแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ พระผงขุนแผนนะครับ โอเคครับ ต่อมานะก็จะเป็นพระศิวลีนะครับ พระศิวลีนะ มวลสารเก่าปี 39 เหมือนกันนะครับ ผงมวลสารดีครับ แล้วก็พุทธคุณนะครับ ด้านค้าขายนะสำหรับพระศิวลีนะครับ แล้วก็ทางด้านนะครับ โชคลาภนะครับ แคล้วคลาดต่างๆนะครับ มวลสารปี 39 ครับ มวลสารดีนะ ด้านหลังนะก็จะเขียนว่าวัดโฆสิตารามปี 2566 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พระศิวลีนะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ องค์ละ 450 บาทรวมส่งนะ 450 บาทรวมส่งนะครับ พระศิวลีมวลสารเก่าปี 39 นะ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะ รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็นนะครับ พระผงนะครับ สมเด็จใบสมอนะสมเด็จใบสมอนะครับ รุ่นที่1รุ่นที่2และรุ่นที่3นะครับ ผมมีนะครับ รุ่นที่1นะ พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็พิมพ์ใหญ่มีกล่องนะครับ พิมพ์กลางไม่มีกล่องกับพิมพ์เล็กไม่มีกล่องนะ เนื่องจากเขาจะมาจัดสร้างกล่องที่หลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่น1นะ มวลสารนะครับ ก็เป็นมวลสารดีนะครับ ที่เกจิหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่มนะครับ หลวงพ่อพูนนะครับ หลวงพ่อพ้า หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะ ร่วมปลุกเสกนะ มวลสารดีมากครับ และก็มวลสารนะ ก็จะได้แก่1ใบสมอนะครับณต้นสมอที่หลวงพ่อกวยปลูกและปลุกเสกนะ2นะครับ ก็จะเป็นทรายพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์นะครับ3จะเป็นผงตะเคียนทองนะครับ ผงมวลสารดีมากครับสำหรับรุ่นที่1นะ ผมมีนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์กลางนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กนะใหญ่กลางเล็กนะครับ สามพิมพ์นะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ สามพิมพ์550 บาทรวมส่งนะ แยกนะ ผมขอองค์ละ300นะสำหรับรุ่นที่1นะ แยกองค์ละ300 บาทนะครับ ส่วนรุ่นที่2นะ องค์ละ250 บาทนะ รุ่นที่2นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเขียนกำกับนะครับ ว่ารุ่น2นะครับ ด้านหลังจะมีเขียนกำกับว่ารุ่น2แบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ รุ่น2ครับ ผงมวลสารเก่ารุ่นที่1นะ หลวงพ่อเกาะนะครับ ร่วมปลุกเสกเดี่ยวนะ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับ รุ่นที่2นะ ส่วนรุ่นที่3นะปลุกเสกในวันที่12 เมษายนนะ เวลา 13:30 น.นะ พิธีพุทธภิเษกนะครับ เกจิหลากหลายคณาจารย์ร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ฤาษีตาไฟนะครับ หลวงพ่อเกาะนะครับ หลวงพ่อปืน หลวงพ่อดิเลกนะครับ แล้วก็เกจิหลากหลายคณาจารย์นะครับ ร่วมปลุกเสกนะ พิธีดีครับวันที่ 12 เมษายนนะครับ เวลา 13:30 น.นะครับ รุ่นที่3นะ มวลสารนะก็จะเป็นใบสมอเยอะมากครับสำหรับรุ่นที่3นะ ใบสมอจะเยอะมากครับจุด ดำๆแบบนี้นะครับ เป็นใบสมอนะ แล้วก็ มวลสารครับเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับรุ่นที่3นะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ รุ่นที่3นะครับ องค์ละนะครับ150 บาทรวมส่งนะ รุ่นที่3นะครับ ด้านหลังนะก็จะเขียนว่าปี 2566นะครับสำหรับรุ่นที่3หรือว่าอีกชื่อหนึ่งฉลองนะครับหอสวดมนต์นะ รุ่นฉลองหอสวดมนต์นะครับ ปี 2566นะ องค์ละ150 บาทรวมส่งนะครับสำหรับ สมเด็จใบสมอวัดหนองตาแก้ว รุ่นฉลองหอสวดมนต์รุ่นที่3นะ โอเคครับ ต่อมานะก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยออกวัดหนองตาแก้วครับ รุ่นฉลองหอสวดมนต์ครับ ปี 2566ปลุกเสกวันที่ 12 เมษายนนะ รูปฉากนี้คือ สวยมากครับสำหรับรูปฉากนี้นะก็จะมีจีวรส้มนะครับและก็จีวรเข้มแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะจะเป็นมวลสารใบสมอนะที่หลวงพ่อกวยปลูกและปลุกเสกนะ ใบสมอนะครับพุทธคุณทางด้านโชคลาภนะครับ ทางด้านค้าขายทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะ รูปนะครับจะมีเอกลักษณ์นะครับลายน้ำนะครับเฉพาะตัวเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ยันนะครับดวงแก้วสารพัดนึกแล้วก็ยันคู่นะ ยันดวงแก้วคู่แบบนี้นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภนะครับค้าขายต่างๆนะครับ อย่าอดอย่ายากนะครับอย่ายากอย่าจนนะครับอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะครับ ต้นสมอหลวงพ่อกวยวัดหนองตาแก้วนะครับสวยเลยนะครับรูปบานนี้นะ เปิดแบ่งปันให้บานละ250บาทรวมส่งนะครับ ก็จะมีจีวรเข้มและจีวรส้มนะถ้าพี่สนใจรายการไหนนะก็ ระบุด้วยนะครับว่าเป็นจีวรเข้มหรือว่าจีวร ส้มนะครับแบบนี้เลยนะครับถ้ารับ2รายการนะครับ2ฉากนี้500บาทรวมส่งนะถ้าแยกบานละ250บาทรวมส่งนะครับ โอเคครับต่อมานะ ครับก็จะเป็นนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับ ปี66รุ่นศิษย์กตัญญูนะด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงนะล็อกเก็ตนะครับเปิดให้องค์ละ450บาทรวมส่งนะ450บาทรวมส่งล็อกเก็ตขนาดกลางนะครับ สวยเลยนะครับล็อกเก็ตนะ โอเคครับต่อมานะครับเหรียญพุ่มข้าวบินนะ หรือว่าเหรียญใบมะยมนะเปิดให้นะครับเหรียญละ450บาทนะ พุ่มข้าวบินนะครับ สวยๆเลยนะครับพุทธคุณนะครับทางด้านโชคลาภค้าขายนะครับแล้วก็มีกินมีใช้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ450บาทรวมส่งนะครับ ต่อมาจะเป็นสาริกาใหญ่นะสาริกาใหญ่ครับเปิดให้450บาทนะสาริกาใหญ่ครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับต่อมานะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับเนื้ออัลปาก้าบล็อกขยื่นนะอาจจะเป็นบล็อกขยื่นด้วยนะครับสำหรับองค์นี้นะขยื่นเปิดให้นะครับ 1,300 บาทนะ1,300 บาทรวมส่งนะบล็อกขยื่นนะครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้านะ สวยๆเลยนะครับ หน้าหลวงพ่อจะคล้ายๆบล็อกหน้า21นะ สายฝนด้วยนะครับเป็นบล็อกสายฝนขยื่นครับแบบนี้สวยๆเลยนะครับ สายฝนขยื่นครับ แขนของหนุมานขยื่นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆครับปลายธงนะครับชายธงแบบนี้นะครับ ขยื่นสวยๆเลยนะครับ 1,300 บาทรวมส่งนะครับบล็อกขยื่นนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับสายฝนขยื่นครับพบเจอน้อยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะก็จะเป็นนะครับ เหรียญนะครับเนื้อรมดำนะเนื้อรมดำนะครับ หลังหนุมานนะครับ สวยๆนิยมนะครับ ปี65นะก็ตอนนี้ราคาก็ไปหลักพันกว่าแล้วนะครับ บล็อกสายฝนด้วยนะครับบล็อกสายฝนสวยๆเลยนะครับ เนื้อรมดำนะ หลังยันไตรสรณคมนะครับ พุทธคุณนะครับ ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทางด้านโชคลาภต่างๆนะครับ เปิดแบ่งปันให้เหรียญละ800 บาทนะ เหรียญละ800 บาทรวมส่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ เหรียญเนื้อรมดำนะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นแรงอธิษฐานนะครับ ออกวัดนะครับ ออกวัดบรมธาตุนะ ออกในนามวัดบรมธาตุนะครับได้รับอนุญาตจากทางวัดเดิมบางแล้วนะครับ เหรียญนี้นะก็จะมีเป็นเหรียญเนื้อผิวไฟนะเปิดแบ่งปันให้เบาๆนะครับ เหรียญละ350 บาทนะ เหรียญละ350 บาทรวมส่งนะครับ เหรียญเนื้อผิวไฟนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ 2,566 เหรียญนะครับจัดสร้างตามพศนะครับ สวยเลยนะครับ ด้านหลังนะก็จะมี run number กำกับนะครับ แล้วก็จะเป็นบล็อกสายฝนด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับ สายฝนสวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าครับ เป็นเหรียญหน้าโล่นะ เหรียญละ350 บาทรวมส่งนะ ผิวไฟนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับ เนื้อรมดำนะครับ ทองแดงรมดำเลยนะครับเหรียญละ350 บาทเหมือนกันนะครับ ทองแดงรมดำจัดสร้าง 2,566 เหรียญนะครับ สวยเลยนะครับเหรียญนี้นะจมูกหลวงพ่อโด่งๆเลยนะครับ ด้านหลังนะ บล็อกสายฝนเหมือนกันครับจะมี run number กำกับเหมือนกันเลยนะครับ สร้าง 2,566 เหรียญนะ อาจจะมีปั๊มนะครับโค้ดหนุมานด้วยนะครับ เหรียญละ350 บาทรวมส่งนะครับ โอเคครับต่อมานะก็จะเป็นเต่านะครับเต่าเขาควายหลวงพ่อกวยครับออกวัดนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ วัดหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพุทธคุณนะครับทางด้านค้าขายนะครับโชคลาภต่างๆนะสำหรับเต่าเขาควายนะเปิดแบ่งปันให้นะครับตัวละ350 บาทนะตัวละ350 บาทรวมส่งนะครับ มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับสำหรับเต่าเขาควายนะ โอเคครับต่อมานะก็จะเป็นรูปถ่ายปี59นะ ฉากหลังข้างฝาแบบนี้เลยนะครับ ปี59นะก็พบเจอได้น้อยนะครับเป็นฉากเล็กที่สุดที่วัดโคสิตารามได้จัดสร้างนะ ด้านหลังจะเป็นหลังจีวรด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับเปิดแบ่งปันให้นะครับบานละนะครับ700 บาทนะ700 บาทรวมส่งรูปถ่ายออกวัดโคสิตารามปี59ครับพบเจอน้อยนะเด็กคล้องได้ผู้ใหญ่ก็คล้องดีนะครับสำหรับบานนี้นะ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นรูปถ่ายออกวัดรัตนชัยนะครับ พิธีจตุรพิธพรชัยเสาห้านะ จะมีปั๊มนะครับเป็นยันนะครับอยู่ด้านข้างนะครับนูนถึงด้านหลังเลยนะครับ จัดสร้างทั้งหมดนะครับ 9,999 บานนะสำหรับรูปบานนี้นะ ใช้แทนปี 58 ได้เลยนะครับ ประสบการณ์นะครับ ไม่แพ้ปี 58 นะครับสวยเลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้บานละ 300 บาทนะ บานละ 300 บาทรวมส่งนะครับ โอเคครับ ต่อมานะจะเป็นรูปถ่ายนะครับ บุญกฐินออกวัดเดิมบางนะครับ รูปถ่ายบุญกฐินออกวัดเดิมบางนะครับ รูปฉากนี้นะจะเป็นรูปที่ทำมาจากกระดาษหนังนะครับ หลังจะเป็นหลังหลวงพ่อแบนนะ หลวงพ่อแบนเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อกวยครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำครับ จะมี run number กำกับด้วยนะ รูปบานนี้จัดสร้างทั้งหมด 5,000 บานนะครับ เลี่ยมกรอบนะครับ น้ำตาลพร้อมบูชาเลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้บานละ 300 บาทนะ บานละ 300 บาทรวมส่งนะ ต่อมาจะเป็นฉากนั่งกระดานนะครับ ออกวัดเดิมบางเหมือนกันนะ วัดเดิมบางบุญกฐินปี 65 นะจัดสร้างรูปนะครับ ทั้งหมด2แอคนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฉากนั่งกระดานนะครับ จะหมดวัดตั้งแต่วันแรกนะ สวยเลยนะครับสำหรับฉากนี้นะยันคู่ด้วยนะครับ ด้านหลังนะจะเป็นยันสารพัดนึกนะครับ สวยๆเลยนะครับ run number กำกับนะครับ จัดสร้าง 5,000 บานเหมือนกันครับแอคละ 5,000 นะครับ จัดสร้างแอคละ 5,000 บานนะครับ สวยๆเลยนะครับ บานละ 300 บาทเหมือนกันนะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับ รับ 2 บาน 550 บาทรวมส่งนะ รับ 2 บาน 550 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญบุญกฐินนะ เหรียญบุญกฐินสุดยอดประสบการณ์ครับ เนื้อสัตตะโลหะนะครับ ผิวลุ้งนะ run number 265 นะ เหรียญบุญกฐินซีลเดิมจากวัดนะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เหรียญย้อนยุคยกช่อฟ้านะครับ ปีที่ 15 นะ สวยเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ จมูกหลวงพ่อโด่งๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผิวนะครับจะเป็นผิวออกลุ้งๆนะครับ ด้านหลังจะมีรันเลขกำกับนะ เหรียญนี้ออกวัดเดิมบางโดยตรงเลยนะครับ จะมีปั๊มโค้ดเฮงนะครับเฮงนะครับ1เฮงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านข้าง265ครับ เหรียญนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเลขนะครับเลข3หลักนะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ เหรียญละ 1,300 บาทนะ 1,300 บาทรวมส่งนะ สวยๆเลยนะครับ เหรียญบุญกฐินวัดเดิมบางนะครับ ปี 2565 นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญนะครับ จตุออกวัดเขาใหญ่นะ ปี 59 ครับ เหรียญนี้ก็ประสบการณ์มากมายครับ แล้วก็นิยมเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับจมูกหลวงพ่อนะก็จะบุ๋มนิดนึงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันให้เหรียญละ 1,500 บาทนะ สภาพสวยๆเล่นกัน 2,000 กว่าครับ เหรียญนี้นะครับ ผิวก็ลุ้งๆเลยนะครับ ผิวก็สวยเลยนะ เป็นเนื้อรมดำนะ จัดสร้างแค่10,000 เหรียญนะครับ สวยเลยนะครับ ด้านหลัง สวยเลยนะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ รับประกันพระแท้ตามมาตรฐานสากลนะครับ โอเคครับ ต่อมานะ จะเป็นใบโพธิ์หน้ารถนะครับ ใบโพธิ์หน้ารถเปิดแบ่งปันให้ใบละ 300 บาทนะ ออกวัดโฆสิตารามนะครับ ปี 2566 นะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูนะ ใบละ 300 บาท ฉากหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ จะเป็นสีผึ้งรุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 นะ ด้านในจะเป็นสาลิกาไม้แกะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับ ตลับละนะครับ ตลับละ 150 บาทนะครับ รวมส่งนะ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นปลัดขิกนะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 นะ เปิดแบ่งปันให้ดอกละนะครับ 350 บาทรวมส่งนะ เป็นปลัดขิกเขาควายกิ่งแบบนี้เลยนะครับ 350 บาทรวมส่งนะครับ รูปหล่อรุ่น 2 นะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับ สวยๆ ซีลเดิมจากวัดนะ เปิดแบ่งปันให้ 500 บาทรวมส่งนะ รูปหล่อรุ่น 2 นะครับ ปี 2566 นะครับ เนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ เลยนะครับ เนื้อทองเหลืองปี 60 นะครับ รูปหล่อปี 60 นะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ องค์ละนะครับ 450 บาทรวมส่งนะ ปี 60 ออกวัดโฆสิตารามโดยตรงนะครับ ต่อมานะจะเป็นเนื้อรมดำนะครับ ปี 60 เปิดแบ่งปันให้ 500 บาทรวมส่งนะ จมูกโด่งๆ เลยนะครับ ปี 60 ออกวัดโฆสิตารามนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุบูชาหลวงพ่อกวยชุตินธโรนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพี่สนใจรายการไหนนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ